ตอนนี้อยู่แม่ไหมหรือไปไหนแล้ว
อยู่บริเวณนี้ค่ะไอ้ผมยาวนะหน้าขาวผมยาวชุดขาว
อันนี้หน้าขาว และผู้หญิงคนนั้นล่ะยังอยู่ไหม
ก็ยังอยู่เดินตามแม่มาตลอด
ผมสั้น อ่ะ
แทบจะเป็นหุ่นไล่กาอยู่ในตัวแม่เลยแทบจะเป็นหุ่นฟางอยู่ในตัวแม่เลย
อืม กูถามตัวผมสั้นนี่นะ
อืม
มึงมาจากไหน
ริมคลองค่ะ
ริมคลองใครให้มึงมา
แถวนี้มีคลองไหมคะมีคลองหรือมีแม่น้ำอะไรไหมคะ
แม่น้ำท่าจีน
ใกล้มาก
ใกล้ไหม
อ่ะใกล้นี่คือทะเลใช่ไหมแทบจะทะเลแล้วติดกันแล้วเนี่ย
ไปทางนี้ไอ้นี่ ที่ข้ามสะพานมาแม่น้ำท่าจีนนั่น
อืมคุณมองว่าคุณมองว่าผู้หญิงคนนี้น่าจะมาจากริมน้ำหรือถูกสั่งมา
ริมน้ำ ไอเนี่ยถูกสั่งมา
ไอตัวหน้าขาวนี่นะ
ไอเนี่ยถูกสั่งมาให้กดกดทุกอย่างให้ drop ลงแต่ไอตัวเนี้ยถูกไม่ได้ถูกสั่งมาเขาเรียกอะไรเหมือนมาหาที่อยู่สถิตใหม่ของตัวเอง
อืม อืม
มีฤทธิ์มีเดชของตัวเองประมาณหนึ่งแล้วมาทำให้โทษนะคะให้แก่นแท้หรือจิตใต้สำนึกแม่ที่เคยดีที่เคยอยากใส่บาตรที่เคยอยากทำบุญที่เคยรู้สึกดีกับพระกับคนอื่นอ่ะ
อืมอืมอืม
มันแย่ลงมัน drop ลงหมดเลยมันเปลี่ยนไปในทิศทางหนึ่ง
เป็นเหรอเป็นเหรอพยักหน้านี่เป็นใช่ไหม
เมื่อก่อนแม่สวดมนต์ไหว้พระสวดมนต์ใส่บาตรเดี๋ยวนี้แม่ไม่เอาเลย
แม่ไม่เอาเลยมันหมดความเชื่อเหรอแม่
มันมันมัน มันตรงกันข้ามเลยอะค่ะ
มันน้อยน้อยลงแต่เมื่อก่อนแม่เขาสวดมนต์ได้เป็นแบบครึ่งชั่วโมง
อืม
อ่าฮะ